สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์มาแล้วจ้า สวค่ะ สวแปลว่าวัยสวยวัยใสนะคะวัยออกกำลังกายนะคะยังไม่แก่ไม่เฒ่านะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะ ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพตัวเองลุกขึ้นมาบอกรักตัวเองนะคะแล้วก็ทำตามที่เราปรารถนาเลยทำยังไงให้เรามีสุขภาพดีแข็งแรงนะจ๊ะวัยนี้นะจ๊ะวัยเลขหกแต่ไม่เคยยอมแพ้อะอะทำอะไรนะคะโอ้โหนี่นะคะวันนี้ก็ใหม่แล้วจ้ะตัดเต็มแล้วนะจ๊ะวันอาทิตย์จ้ะเอาเวลาของท้องถิ่นที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าห้าห้าทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มกว่านะคะประเทศไทยก็หกชั่วโมงตามกันนะคะ อ่า ตีห้าแล้วเห็นไหมคะนี่ ออกกำลังกายมาประมาณสิบห้านาทีแล้วนะคะออกมา fit firm นะคะทำไมถึงได้บอกว่าเป็นวันหยุดที่ไม่ได้หยุดเพราะว่าดิฉันทำงานกับจักรวาลดิฉันทำงานกับลูกค้าประจำนั่นเองนะคะก็วันอาทิตย์ถ้าหากว่าไม่ได้กลับไปบ้านคุณลูกสาวที่เมืองลูเซิร์นนะคะก็จะอยู่ที่ร้านนี่แหละค่ะที่เมืองบาเซิลนะคะว่าที่นี่มันเป็นร้านค้าเนาะร้าน ร้าน มาดามเรียนให้ทราบแล้วนะคะว่าทำงาน ออฟไลน์ด้วยก็คือเป็นร้านนวดแผนไทยนวดรักษานวดเยียวยานะคะลูกค้า โทรเข้ามาเราจัดให้เพราะว่าอันนั้นเราก็ได้ค่าตอบแทนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ทำยังไงให้ จิตใจเราสบายร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์จัดเต็มเสมออยู่เสมอเลยนะคะแล้วก็มาดามก็มีช่อง YouTube อ่า Angela Healer Tarot นั่นก็หมายความว่าเป็นหมอดูด้วยคือนักพยากรณ์นะคะเป็นหมอดวดด้วยว้าว ดูสิคะคุณขาจัดเต็มแล้วเวลานี้นะคะมาเพิ่มช่องอ่า อ่า Healthy Lady Universe นะคะตัวดิฉันเองค่ะฝากติดตามด้วยนะคะช่อง Healthy Lady Universe นะคะก็คือว่า มันเริ่มต้นง่ายๆที่ตัวเราก่อนถ้าเราไม่รู้จักลุกขึ้นมานะคะ fit firm นะคะคุณขาคุณก็จะอ้วนคนเราเนี่ยพออายุเลขเลขสี่ up นะคะคุณขาผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็เช่นกัน แล้วเนี่ยพฤติกรรมของการกินเนาะอาหารเนาะ คือดิฉันเนี่ยกินไม่บรรยะบรรยังเลยนะติดหวานด้วยนะคะช่วงนี้ต้องลดเพราะว่าอะไรคะเดี๋ยวไขมันในเลือดเอยนะคะเดี๋ยวเบาหวานมันจะโจมตีจะโจมตีแต่ปัจจุบันถามว่ามีโรคภัยไข้เจ็บไหมเป็นคนที่โชคดีนะคะอโรคเยนะเลยนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บถ้าไม่ป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อนะคะเอาดิฉันไม่อยู่ค่ะ <laughs> จะเต็มค่ะลุกขึ้นมาทำงานแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าจะมีต่อมีความสุขตอนใกล้ๆจะเข้าโรงหรือยังไง <laughs> ยังไม่ไปไหนจะยังไม่ไปไหนอยู่อีกยาวนี่เห็นไหมคะนี่ วันนี้นะคะวันหยุดที่ไม่ได้หยุดเป็นวันอาทิตย์นะคะ กว่าจะเคลียร์ลูกค้าจบก็คือประมาณหกโมงอะค่ะเพราะว่าเราอนุญาตให้แค่นั้นนะคะ โหงานก็มาเต็มๆมาแถมกลางวันก็มีลูกดวงลูกศิษย์ mentor ด้วยนะคะ มาดูดวงได้ไหมคะ ลูกศิษย์ mentor หมายความว่าจัดเป็นคอร์สเลยแบบนี้นะคะแล้วก็เราให้ใกล้กันดูแลเขาอย่างดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะก็คือลูกศิษย์ถึงขั้นจิตวิญญาณนะคะเราเรียนเราสอนเรารู้กันแบบนี้เลยมาดามมีความรู้อะไรก็มาแบ่งปันนะคะถามว่ารับลูกศิษย์ได้ไหมรับได้สบายค่ะเพราะว่าดิฉันเป็นคนสำเร็จนะคะไม่ว่าจะดิฉันจะสำเร็จแบบไหนก็คือสำเร็จในแบบที่เป็นตัวของเราเองนั่นแหละนะคะที่เรียกว่าสำเร็จนะคะมี ลูกดวงนะคะลูกค้าอีกมากมายที่ตามติดตามดิฉันก็ภูมิใจในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะไม่หยุดค่ะไม่หยุดค่ะไม่อยู่เฉยๆค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะมันจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่าค่ะคุณขาอย่าให้มันแก่ตายทุบทิ้งแล้วก็เออนะวัยนี้นะคะอยู่ประเทศไทยคงทุบทิ้งไปนานแล้วอ่ะพูดเล่นไม่ได้ไม่ได้ไปว่าใครนะคะคือว่าเปรียบเทียบกับตัวเองนะคะว่าถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพเนี่ย คุณขามันก็จะแก่ไปตามกาลเนาะเออดูสิทุกอย่างก็ยังแต่งตึงอยู่เออรู้สึกภูมิใจว่านี่นี่ดูสิ ใช้แรงนะคะนวดลูกค้าเยอะนี่แหละตัวนี้นะคะมันจะหย่อนไปตามกาลเพราะว่าเราเราอายุเยอะแล้วแต่ว่าเนี่ยกำลังลุกขึ้นมา fit firm ถามว่าทำอะไรบ้างใช่ไหมคะนี่นะคะอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะ กินน้อยลงนะคะแล้วก็มีอาหารเสริมนะคะตอนนี้ก็ใช้ตัวของ บริษัท ที เอส ดับเบิลยู นะคะ มีหลายตัวใช้หลายตัวนะคะทั้งสุขภัณฑ์อาหาร supplement เขาเรียกตัวอะไรคะตัวล้างหน้าก็มี ตัว เอ่อนี่ตัวนี้ก็มีนะคะเมทอกอันนี้กันนะคะเป็นอาหารเขาเรียกล้างไส้ล้างพุงล้างหมดเลยทุกอย่างแล้วก็จะมีตัวคลีโอพัตรานะคะช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยมันแบบผิวพรรณผิวเราแข็งแรงอะ เยี่ยมจริงๆนะคะบอกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเต้นสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมาดามจะเปิดตู้อันนี้เลยนะคะเอามาเปิดให้ดูก่อนดีกว่า เปิดเพลงละ
Deine Darmflora wurde dir von deiner Mutter geschenkt.
อุ่นนาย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  นาย
Sie hat dir die
นาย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  สักครู่นะคะโฆษณามันเข้า <laughs> เดี๋ยวจะเปิดเพลงนิดนึงเดี๋ยวนะจ๊ะเพราะไม่มีเพลงแล้วมันไม่สนุกมันต้องมีเพลง นะคะ มันต้องมีเพลงค่ะที่รัก แป๊บนึงแป๊บนึง อันนั้นไปกดผิดนะคะ เปิดเพลงอะไรก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเพลงของ เขา ให้เรา ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราเราก็เอาว่ากันไปตามตามตามจังหวะทำนองแล้วกันมันมีเพลงแล้วมันก็สนุกอ่ะใช่ไหม มันก็ทำให้การออกกำลังกายของเรามีรสชาติขึ้นดูสิเหงื่อออกค่ะเหงื่อออกบอกเลยนะคะได้เหงื่อสิบห้านาทีเองเนี่ยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเข้าตู้อบเลยนะคะวันนี้นะคะโอ้โหเป็นการพักผ่อนที่แบบ มันมันได้ได้สุขภาพแล้วมันคุณโอ้ยมันหลั่งสารนะเนี่ยอะไรนะเอดรีนาลีนนะหลั่งสารให้ความสุขคุณมาให้เหงื่อมันออกนะคะ ทำอะไรให้มันแบบ ให้ร่างกายมันแบบกระชุ่มกระชวยดูสิ
The Bluetooth device is ready paired.
ไอ้ที่ ที่ที่ปวดหลังเนี่ยมันจะ มันจะไม่ปวด โทษนะคะ นี่เรามาเปิดตู้นี้กันดีกว่า นี่นะคะตู้อบ steam นะคะตู้อัจฉริยะตัวนี้นะคะอยู่กับร้านมานานแล้วนะคะจะเข้าห้าปีแล้วนะคะมาดามก็จะใช้ยังไงคะ ลูกค้าบอกซะก่อนว่าอากาศที่สวิตนะคะตอนนี้นะคะยังเป็นหน้าหนาวอยู่เนาะ ยังเป็นหน้าหนาวอยู่ค่ะ ก็กลางวันนี่ช่วงนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด องศานะคะมีแดดแต่ว่ามันหนาวนะคะอ้าวก็ว่ากันไปนะคะส่วนตกเย็นนะคะอุณหภูมิก็จะลงมาเรื่อยๆนะคะลงมาจนข้างเหลือต่ำเหลือเหลือศูนย์บางทีลบศูนย์ในตอนกลางคืนก็หลับสบายนะคะแต่ว่าทุกบ้านทุกที่นะคะเขาจะมีตัวฮีเตอร์ก็คือตัวทำความความร้อนนะคะไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ค่ะหนาวค่ะอ่ะโอเคนะคะตัวนี้นะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่สามสิบองศาเห็นไหมคะสามสิบองศาซีแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดามจะกดตัวนี้เลยนะคะ อีกสักพักนึงก็จะเข้าแล้วนะคะนี่คือตู้นี่คือตัว steam มันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะทำงานปุ๊บมันก็ฟูขึ้นมานะคะ ก็จะอบสักประมาณยี่สิบนาทีเหมือนกันนะคะอบเพื่อให้หน้ามันเนี่ย เลือดลมมันสูบฉีด เนาะ โอเคนี่นะคะตู้นี้ เขาจะมีไฟมีแสงมีสีเขาแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยดูสิ นี่เราไม่ได้ใช้แอปไม่ได้ใช้อะไรกันนะบอกตรงๆบอกตรงๆค่ะเรื่องจริงค่ะเอาของจริงมาโชว์นะคะเดี๋ยวจะ เอามา เต้นให้ดูนิดนึง ว่าเต้นยังไงเนาะ พุงมันยุบจริงๆอ่ะ มันยุบลงนี่ นะคะเต้นตามจังหวะของเรานั่นแหละค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์ช่วยกำลังมานะคะฮูลีฮูปสั่งฮูลีฮูปมาเพื่อจะให้ห่วงยางเราเนี่ยขาหนาเนี่ยเพราะว่ามันมีไขมันสะสมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะหนามากถ้ากล้าลุกขึ้นมาไม่ต้องอายตัวเองคุณไม่ต้องอายใครเลยค่ะออกมาแบ่งปันนะคะเต้นให้มันเร็วนะคะ ขาตรงนี้นะคะจะปวดมาก แต่ว่าสักพักหนึ่งมันจะอยู่ตัวมาดามทำอย่างนี้มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ มาได้มาอัพให้ดูทุกวัน เพราะว่าเนื่องมาจากว่ามีงานทำหลายอย่างมากนะคะมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์เป็นหมอดูด้วยเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูด้วยนะคะ นะ สาวสุขภาพดีนะคะสาวสวยวัยใสค่ะสวไม่ใช่ไม่ใช่แก่นะคะไม่ใช่สาวแก่ไม่ใช่สาวสูงวัยแต่เป็นสาวที่สวยสดใสอารมณ์ดีค่ะสวยและรวยมาก <laughs> รวยความสุขจ้า อืมเห็นไหมคะ วิ่งแบบนี้ ดูสิไขมันจะกระเพื่อมเลยดิฉันทำอยู่อย่างนี้ เห็นไหมคะ โอ้โห คุณรู้ไหม ได้เหงื่อ ตู้ทำงานแล้ว โอ้ แล้วก็ทำท่านี้นะคะช่วงนี้นะคะจะเกร็งหน้าท้องนิดนึงนะคะ เกร็งหน้าท้องนิดนึง เห็นไหมคะ เขย่าไปค่ะ อันนี้เบสิกที่ทำได้เองที่บ้านก่อนนะคะเข้าไปดูตาม YouTube ทำอะไรพวกเนี้ย เขามีสอนฟรีเยอะค่ะ ยังไม่สะดวก ไปยิมเลยเพราะว่างานที่ร้านนี่จัดเต็มมากเราก็ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคุณนะ เห็นไหมคะสุดยอดอะ ตู้ทำงานแล้วเห็นไหมคะ เห็นไอมันขึ้นไหมคะ นี่ ได้ยินไหมคะ ฝ้าเต็มเลยเนาะเห็นไหมคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นไปถึงสี่สิบห้าองศา ตรงนู้นนะ จะมี อุณหภูมิบอกด้วย สี่สิบห้าองศาร้อนที่สุดนะคะก็คือ steam นั่นเองนะคะ วู้ เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในนั้นแทบไม่เกินยี่สิบนาทีให้ให้ปอดมันทำงานหายใจโล่งวู้ มันสุดยอดคุณเอ้ย มาค่ะ เห็นไหมคะปล่อยแล้วในหกเดือนนะคะเดี๋ยวจะเอาซิกแพคมา มาฝากคุณขาสาวๆคนไหนนะคะได้ทุกวัยเลยสนใจทำตามมาดามได้นะเออ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเครื่องมือมาพร้อมอุปกรณ์เสื้อผ้านะคะสั่งออเดอร์ไปแล้วค่ะยังมาไม่ถึงนะคะอ่า อ่าดัมเบลก็สั่งนะคะเพื่อตรงนี้เราจะได้มีกล้าม นะคะกล้ามมันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องหย่อนแบบนี้ นะคะเป็นคนที่ เนื้อไม่เหลวอะเนื้อแข็งเออนะคะ เห็นเหงื่อไหมคะ โอ้ เออ วิ่งแบบนี้ โอ้โหมันได้เหงื่อคุณโอ้ย มีความสุข ทำท่านี้นะคะ เห็นไหมคะ ดูด้านข้างนี่นะคะพุงที่มันออกที่มันเกินนะคะเขาเรียกว่า big bumper มันล้น ไขมันสะสมหนามากก็ดูที่วัยสิเห็นไหมคะแต่ว่าโชคดียังไม่มีเนื้อส่วนไหนหย่อนยาน อืม นี่ทำแบบนี้ เกร็งหน้าท้องนะคะ เห็นไหมคะ สักสักพักหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าทำ step ได้อยู่ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะออก step ท่า dance เลย <laughs> สนุกค่ะคุณขารู้ไหมว่า กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษอันนี้จริงเห็นด้วยนะคะ ฮู้ โอ้ไม่บุดา สาววัยใสอย่างดิฉันนะจ๊ะ <laughs> ลุกขึ้นมาออกกำลังกายคุณขาโอ้โห จะได้ตายไปไหน คุณอยู่เหอะอยู่ดูโลกโลกนี้มันโคตรเหลือเฟือน่าอยู่ นะจ๊ะ อ่ะ ฮู้ นะคะแล้วก็ไอ้ท่านี้นะคะโอ้มันนะได้ใจเลยตอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังก้มหลังไม่ลงเลยตอนนี้ก้มลงแล้วสุดพื้นแล้วเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยได้สุดพื้นแล้ว เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหลังปวดหลังมากๆเป็นมานวดแต่ปวดหลัง เออเห็นไหมคะทำบ่อยๆทำสักสิบครั้ง สิบห้าครั้ง นะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตะพื้นได้ เห็นไหมคะเห็นไหมปลายนิ้วถ้าเดี๋ยวว่าแตะทั้งมือ โอ้ ช่วง หลังบั้นเอวแล้วก็ อ่า น่องบนนะคะก็เรียกอะไรไม่ใช่น่องขา ด้านด้านบนข้างหลังเนี่ยนะคะมันจะตึงมากเลยคุณจะทำให้เนื้อเราเนี่ยไม่เกิดผิวส้ม อู้ อู้ มาค่ะ เดี๋ยวมาเตรียม ล้างหน้าไว้นะคะออกกำลังกายมายี่สิบสามสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวนะจ๊ะนี่ตัวนี้ ของที่ เอ ดับเบิลยู ใช้อยู่ประจำนะจ๊ะ ว่านทิพย์พฤกษาทิพย์นะคะ อ่า ออยล้างหน้านะคะเห็นคะยังแต่งหน้าอยู่ <laughs> ดูสิ นี่ ก็ใช้นะจ๊ะนี่ ตัวนี้ ที่มารีวิวให้เพราะที่ฉันเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะแต่ว่าเป็นตอนนี้อ่า ถนัดในการเป็นอ่าลูกค้าตัวแทนมากกว่านะคะลูกค้าตัวแทนก็เป็นเป็นคนกินคนใช้อ่ะก็คือว่า ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาคือเอ่อพูดพูดว่าเวลาน้อยเนาะเพราะว่าหน้างานนี้ก็จัดเต็มแล้วนะคะ หน้างานที่นี่นะคะ นะคะ นะคะทามาหน้าไปนะคะโอ้โหมัน ล้างเครื่องสำอางได้หมดจดค่ะคุณคะ อือหือ นะคะเดี๋ยวก็ลีนค่ะลีนมันนะคะ โอ้โหเหงื่อออก สุดยอดสุดยอด นะคะ อืม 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 อืมหือ คลึง คลึงแบบนี้นะคะ ลีนขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะค่ะตรงนี้มันจะยกกระชับปกตินะ มาดามเป็นคนที่ ถอนฟันกรามออกไปหมดเลยสี่ซี่นะมันก็แก่ไปตามวัยนะคุณอย่าไปคิดอะไรสังขารเนาะ เอาเป็นว่าเรา อยากไม่มีใครคงกระพันค่ะใหม่เก่าแตกสลายนะคุณขาหนุ่มแก่ตายอย่าลืมคำนี้นะจ๊ะคุณขาไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าจ้ะถึงเวลาก็ต้องไปแต่ช่วงที่อยู่เนี่ยทำยังไงให้ชีวิตมันมีความสุขไม่มีอะไร perfect คุณนะอย่าไปหาคำว่า perfect เนาะ หาคำว่า วันนี้มีความสุขตื่นมาได้หายใจแม่งโคตร happy แล้ว เห็นไหมคะนี่ อืม สุดยอดอะ โกกงอกด้วยโกกงอกด้วยเห็นไหมคะผมงอกนะคะโกกทุกเดือน อืม นั่นแหละ ถ้ามันโดนน้ำนะคะมันจะกลายเป็นน้ำนมนะคะน้ำมันเนี่ยนะคะ oil นะคะ cleansing oil นะคะ ของอ่า ที เอส ดับเบิลยู นะคะเขาเรียกว่าว่านทิพย์พฤกษาทิพย์นะคะแล้วก็ยังมีตัวน้ำตบด้วยนะคะนั่นก็ใช้หลังเดี๋ยวหลังจากอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จเราก็ใช้ด้วยค่ะก่อนนอนหลับโคตรสบายคุณเอ้ย นี่มาค่ะมาดามอ่าไม่ไม่ล้างโชว์นะคะแต่จะใช้ฟองน้ำตัวนี้เลยนะคะก็นี่ก็ของ ที เอส ดับเบิลยู เหมือนกันนะคะซับค่ะ ซับค่ะ อีกสักพักเดี๋ยวจะเดินเข้าไปในตู้แล้วนะจ๊ะ อือหือคุณ อืม โอ้โห มาค่ะเต้นอีกสักห้านาทีแล้วเดี๋ยวจะเข้าตู้แล้วดูสิ ตู้ออกดีดี เกลี้ยงเลย ล้างเกลี้ยงเลยดูสิสุดยอด อือหือ อืม เฮ้อ อืม โอ้โหเช็ดหน้าแบบมามันมาก <laughs> คุณขาแล้วผิวหน้ามันเด้งแดดเห็นไหมเนี่ยมันเด้ง แก่แล้วนะเนี่ยไม่ใช่เด็ก <laughs> แต่โคตรมีความสุขเลยแล้วก็ เป็นคนที่ดื่มน้ำอุ่นโอ้มันเข้าตานิดนึงนี่ นี่ โอ้ยขออนุญาตเช็ดตานิดนึงนะจ๊ะ อืม โอเค นี่ค่ะเดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะคะ เอ่อเกลือสปาค่ะ กลิ่นมะขาม เดี๋ยวจะไปถูตัวทาตัวขัดนะคุณเอ้ยผิวปกติก็เป็นคนที่ผิวปลาไหลนะคะผิวเนียนอยู่แล้วนี่คุยอีกคุยอีกคุยแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเออไม่ได้คุยทับใคร คุยโฆษณาตัวเองนี่แหละว่า อยากมีความสุขอย่างที่มาดามเป็นนะคะคุณขาลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะสนใจก็ทักมามาดามบอกวิธีให้นะคะแบ่งปันกันไปค่ะ ทำยังไงให้ชีวิตมันมีความสุข ให้อารมณ์มันดีอยู่ตลอดเวลานะคะแก่ไม่ใช่ปัญหาเวลาไม่มีไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ว่าใจคุณจะเอาหรือเปล่าจริงนะ มาอีกสักช็อตหนึ่ง มา เห็นไหมคะ เราจะ โยกได้ท่าไหนก็ได้คุณขาท่านี้นะเกร็งหน้าท้องไว้อย่างนี้นะ เห็นไหมคะ ตามจังหวะได้เลยเนี่ย แล้วก็ที่เนี่ยขาเนี่ยท่านี้นะเอาเบสิกง่ายๆ วู้ ดูก่อน โอ้ จับเนาะจับไหมโอเคไหมคุณขา ทำให้เร็วนะคะตามจังหวะไปเลยเห็นไหมคะ ตัวนี้จะรู้สึกเบาหวิวเลยคุณคะเพราะว่าเหงื่อเราออกดูสิเห็นกันใช่ไหมคะ โอ้ โห ไอ้เห็นไหมคะไม่ต้องมากมายค่ะสิบห้านาทีค่อยๆเริ่มต้นนะคะค่อยๆเริ่มต้นคุณขาพวกที่เป็นสวทั้งหลายนะจ๊ะค่อยๆเริ่มต้นนะคะขาแข้งสะบัดไปค่ะสะบัดไปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮูปนะคะแล้วก็ดัมเบลจะมาสั่งไปแล้วนะคะยังมาไม่ถึง นะคะแล้วก็ ชุดเอ่อสปอร์ตเลยนะคะชุดออกกำลังกายเลยนะคะอันนี้ก็ใช้ของที่มีไปก่อนนะคะเพราะว่า ไม่ได้ไปไหนเลย ที่นี่เป็น home office โอเค ไปจ้ะ ประมาณนี้ค่ะคุณขา โอเคเห็นไหมคะเห็นหน้าประดามไหม ฮ่าฮ่าดูสิ หน้าสดหน้าสดล้างออกแล้ว เดี๋ยวเข้าตู้ เห็นไหมคะโอ้ย วู้ เนาะ ดูดิ สี่สิบสองนาทีแล้วเห็นไหมคะ เอ้ยสี่สิบสององศาค่ะ โอ้ แรง สี่สิบสององศาแล้วจ้ะ โอเคประมาณนี้ค่ะคุณขาสนใจทักมานะคะว่ามามาดามมีความสุขอยู่ได้ยังไงนะคะออกกำลังกายเงี้ยไม่เหนื่อยเหรองานเยอะงานจัดเต็มก็มันมีความสุขมันจะเหนื่อยได้ไงนะคะ ก็ทำอะไรให้เป็นอ่า ระเบียบ เนาะ ให้เวลาให้โอกาสตัวเองนะคะความสุขหาง่ายๆที่ตัวคุณนะคะประมาณนี้ค่ะบ๊ายบาย Love you Good night ค่ะประเทศไทยไม่ใช่ Good night แล้วประเทศไทยก็ ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งที่นี่ประเทศไทยก็ ตีห้าครึ่ง ตื่นใส่บาตรกันนะจ๊ะชาวพุทธจ๋าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฉันน่ะฝันดี คุณน่ะตื่นนะคะ Good morning ค่ะประเทศไทย <laughs> บาย